ที่จะ ควบคุมในเรื่องของการที่จะส่งออกวัคซีนไม่ให้มีการส่งออกจะเน้นให้เรื่องของการใช้ในประเทศให้เพียงพอนะครับ ครับคราวนี้มาดูภาพของประเทศเพื่อนบ้านเราที่นอกเหนือจากอินเดียบ้างครับอินโดนีเซียติดเชื้อใหม่ 6,177 รายครับ มาเลเซีย 2,148 รายนะครับเมื่อวานยังเป็น 1,000 กว่านะครับวันนี้ขยับนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มาเลเซียนี่อยู่อันดับที่ 45 ของโลกถ้านับอันดับตามจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมนะครับประเทศไทยอยู่อันดับ 111 นะครับเรียกว่าเราเคยพูดถึงอันดับประเทศไทยในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาหรือว่าก่อนเดือนเมษาเนี่ยอยู่ที่ 116 115 ก็ในการระบาดระลอกเมษา 64 นะครับจำนวนผู้ป่วยของเราผู้ติดเชื้อของเราเพิ่มสูงขึ้นเร็วนะครับอันดับเราขยับขึ้นมาเป็นอันดับ 111 นะครับ ตรงนี้เป็นภาพของมาเลเซียครับมาเลเซียนี่ยอดสะสมผู้ติดเชื้อนะครับอยู่ที่ 367,977 รายนะครับและก็ติดเชื้อรายใหม่ นะครับก็ตามที่รายงานไปแล้วถ้าดูภาพด้านขวานะครับที่เป็นแท่งเล็กๆสีเทาๆนะครับก็จะเห็นว่าในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาก็ลักษณะค่อนข้างคงตัวแต่ก็ต้องจับตามองดูเหมือนอาจจะมีลักษณะจะเพิ่มขึ้นในช่วงท้ายอยู่บ้างเหมือนกันนะครับก็เรียกว่ายังต้องติดตามกันเข้มข้นต่อไปคราวนี้มาดูรายละเอียดของการติดเชื้อใหม่ของประเทศไทยครับ 1,582 รายเนี่ยมาจากต่างประเทศเพียง 5 รายเท่านั้นครับ ที่เหลือเป็นจากการที่ เป็นผู้ที่อยู่อาศัยในประเทศไทยวินิจฉัยในโรงพยาบาลในระบบบริการเนี่ย921 รายนะครับจากการค้นหาเชิงรุก 656 รายนะครับ ยอดสะสมในระลอกใหม่นะครับ 10,172 รายนะครับเสียชีวิตสะสม 3 รายไม่มีเสียชีวิตรายงานเพิ่มเข้ามาในวันนี้นะครับอัตราการเสียชีวิตก็อยู่ในระดับที่ต่ำมากครับเมื่อเทียบกับของโลกนะครับของเราคิดมาเป็น 0.03% นะครับก็เรียกว่าการเข้าถึงบริการอยู่ในระหว่างการรักษานะครับ แล้วก็ในส่วนที่เริ่มหายแล้วนะครับในระลอกใหม่เนี่ยก็เรียกว่า 99.97% เลยทีเดียวนะครับส่วนท้ายของรูปนี้นะครับเป็นเรื่องของรายงานอัปเดตยอดของผู้รับวัคซีนนะครับ ในการฉีดของเมื่อวานวันที่ 15 เมษายนนะครับก็อยู่ในช่วงเป็นวันหยุดเทศกาลนะครับจำนวนก็อาจจะลดต่ำกว่าในช่วงที่เปิดบริการปกตินะครับฉีดไปเข็มที่ 1 3,096 รายเข็มที่ 2 1,628 รายส่วนยอดสะสมตอนนี้นะครับเข็มที่ 1 ฉีดไป 510,456 รายเข็มที่ 2 75,576 รายครับ ยอดผู้ติดเชื้อสะสมมาตั้งแต่แรกนะครับแรกระบาดจนถึงปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ 39,038 รายครับ ในขณะนี้ก็มีผู้ป่วยที่มีอาการหนักที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ 16 รายนะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานคร 8 ราย สมุทรปราการ 3 รายนะครับแล้วก็ขอนแก่นระยองตากนครปฐมเชียงใหม่จังหวัดละ 1 รายนะครับ ครับรูปนี้อยากจะให้เห็นนะครับ 14 วันที่ผ่านมานะครับว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันของเรานะครับรวมทุกประเภททุกกลุ่มเนี่ยนะครับมีการไต่ระดับอย่างไรนะครับก็จะเห็นว่า ในวันนี้ 1,582 ก็เพิ่มมาจากเมื่อวานเล็กน้อยเมื่อวาน 1,543 นะครับเราเกิน 1,000 เนี่ยนะครับ 3 วันติดต่อกันนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในภาพนี้เราเห็นเริ่มมาตรการการปิดสถานบันเทิงนะครับประมาณวันที่ 10 เมษายนนะครับแล้วก็มีประกาศมาตรการ work from home หลังสงกรานต์แต่โดยธรรมชาติของโรคนะครับเป็นโรคที่มีระยะฟักตัวนะครับหลายวันทีเดียวโดยเฉลี่ยนะครับอาจจะ 5-7 วันนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เห็นจำนวนผู้ป่วยในวันนี้โดยเฉลี่ยก็คือติดเชื้อมาเมื่อประมาณ 5-7 วันก่อนหน้านี้เหมือนกันครับเมื่อเวลามีดำเนินมาตรการนะครับเราก็จะดูในระยะฟักตัวถัดไปแล้วก็จะเห็นชัดเจนเมื่อเป็น2ระยะฟักตัวอาจจะประมาณ2สัปดาห์นะครับหลังมาตรการที่มีการปฏิบัติอย่างทั่วถึงนะครับเพราะฉะนั้นก็เราติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ ในส่วนของผู้เดินทางเข้าประเทศนะครับ5รายมีต้นทางมาจากกัมพูชา1รายอียิปต์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ปากีสถานและยูเครนนะครับต้นทางแต่ละประเทศก็คือ1รายนะครับ ส่วน scoreboard นะครับสำหรับ 1,577 รายที่เป็นการพบในประเทศไทยนะครับ ของกรุงเทพมหานคร312รายครับในส่วนของเชียงใหม่272รายนะครับจังหวัดที่มีจำนวนเยอะๆเกินร้อยก็จะมีชลบุรี111รายประจวบคีรีขันธ์100รายนะครับซึ่งลักษณะข้อมูลของผู้ติดเชื้อที่รายงานเข้ามาก็จะมีทั้งกลุ่มก้อน ที่เกี่ยวเชื่อมโยงกับสถานบันเทิงส่วนหนึ่งหรือผู้สัมผัสจากผู้ติดเชื้อมาจากสถานบันเทิงจะมีบางกลุ่มที่จะหยิบยกมาเล่าสู่ฟังอีกครั้งนะครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆนะครับในกระดานที่2ที่จะมีจำนวนเยอะหน่อยก็จะเป็นที่ลำปางนะครับ59รายนะครับ แล้วก็กระดานที่3ครับ ก็จะมี ที่ไม่ได้มีรายงานในวันนี้ก็มีเพียงมหาสารคามนะครับที่0รายครับ แล้วก็ในกระดานสุดท้ายที่ผมอยากจะเน้นนะครับคือเมื่อ2วันก่อนนี้เราก็ยังพูดถึงกันว่ามีระนองกับสตูลนะครับที่ไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อในระลอกใหม่นะครับแล้วก็มาวันนี้ก็มีรายงานมาแล้วนะครับในส่วนของระนองก็กลายเป็น ในครอบครัวเดียวกันพ่อลูกที่เดินทางมาพื้นที่เสี่ยงกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็กลับไปก็ตรวจการติดเชื้อนะครับพบว่าติดเชื้อส่วนที่สตูลนะครับเป็นหญิงชาวญี่ปุ่นที่มาเที่ยวในเมืองไทยนะครับตรวจพบการติดเชื้ออยู่ในระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ ครับถ้าดูแผนที่ตรงนี้นะครับ ในระลอกใหม่ที่เป็นแผนที่ขวามือสุดเราก็มีการติดเชื้อที่รายงานครบทั้ง77จังหวัดทุกพื้นที่เลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นของสัปดาห์นี้นะครับที่เป็น ด้านขวาอันที่2นะครับถัดจากขวาสุดเข้ามานะครับก็ครอบคลุม76จังหวัดนะครับถ้าเราไล่เรียงจากภาพแผนที่นี้จะเห็นว่าตั้งแต่เดือนมีนาคมเนี่ยจำนวนจังหวัด ในสัปดาห์นั้นๆไม่ค่อยเยอะแล้วก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับเรียกว่าการระบาดในระลอกเมษา64มีการแพร่กระจายที่รวดเร็วครอบคลุมจนขณะนี้ครบทุกจังหวัดแล้วนะครับ ส่วนรายงานของตัวเลขในแต่ละวันนะครับว่าที่ใดมีจำนวนผู้ติดเชื้อที่รายงานเยอะนะครับถ้ามากกว่า100นะครับก็จะให้เป็นสีแดงนะครับของตัวเลขของวันที่16เมษายนนะครับก็จะเห็นนะครับว่า จำนวนจังหวัดที่มีรายงานผู้ติดเชื้อมากถึง66จังหวัดเลยทีเดียวนะครับ ถ้าหากแบ่งกลุ่มเป็นพื้นที่ไล่ระดับสีกันนะครับ ในจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับ ตั้งแต่เริ่ม1เมษายนถึงตัวเลขเมื่อวานนะครับ จังหวัดที่มีมากกว่า100รายมี13จังหวัดนะครับสีแดงเข้มนะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็นสีแดง51ถึง100รายนี่มี6จังหวัดนะครับ สีส้มนะครับ1ถึง50รายนะครับมี29จังหวัดนะครับ และก็มีรายละเอียดเฉพาะถ้ามีกลุ่มก้อนการติดเชื้อภายในครอบครัวให้เป็นสีเหลืองแสดงออกมาด้วยนะครับมี20จังหวัดนะครับแล้วก็มีการติดเชื้อจากจังหวัดอื่นอย่างเดียวไม่มีการติดเชื้ออยู่ภายในให้เป็นสีเขียวก็มีอยู่8จังหวัดนะครับ ครับคราวนี้ครับ ท่านผู้ชมที่ดูก็คงจะได้ยินข้อมูลข่าวสารถ้าท่านติดตามข้อมูลในระดับจังหวัดแต่ละที่ก็อาจจะเห็นไทม์ไลน์มีรายละเอียดอะไรต่างๆจะขอสรุปเป็นภาพรวมๆอย่างนี้ครับ ว่ากลุ่มก้อนการระบาดที่พบในช่วงเดือนเมษายนนะครับ เราพบว่ามีลักษณะเด่นๆนะครับอย่างเชียงใหม่มีกลุ่มก้อนของค่ายอาสาของนักศึกษานะครับในกลุ่มก้อนนี้เชื่อมโยงไปทั้งหมด34รายกระจายไป13จังหวัดนะครับเพราะเราท่านก็ทราบดีนะครับว่านักศึกษาก็มาจากหลายๆจังหวัดนะครับมาเรียนในสถาบันแล้วก็พอร่วมกิจกรรมมีการกระจายกันไปก็ทำให้มีการเชื่อมโยงได้ถึง13จังหวัดทีเดียว นครสวรรค์นะครับมีกลุ่มก้อนเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงนะครับกลุ่มก้อนนี้จำนวนผู้ติดเชื้อ39รายนะครับ เกี่ยวข้องไปอยู่2จังหวัดนะครับกาญจนบุรีนะครับมีคลัสเตอร์ที่เกี่ยวเนื่องกับกิจกรรมของโรงเรียนนะครับและก็ มีจำนวนผู้ติดเชื้อ28รายนะครับไม่ได้มีไปจังหวัดอื่นนะครับที่สงขลานะครับมีคลัสเตอร์มีกลุ่มก้อนที่เกี่ยวข้องกับผับที่หาดใหญ่นะครับ16รายนะครับแล้วก็งานเลี้ยงรุ่นนะครับ8ราย นครราชสีมาก็จะมีกลุ่มก้อนที่ ไปรับประทานร้านอาหารเดียวกันนะครับ มี14รายนะครับและมีกลุ่มที่สังสรรค์คาราโอเกะนะครับ5รายนะครับที่นนทบุรีมีกลุ่มก้อนที่เป็นผู้ปฏิบัติงานในบริษัทแล้วก็ไปประชุมในรีสอร์ทนะครับแล้วก็มีการป่วยในกลุ่มก้อนทั้งหมด19รายกระจายไป8จังหวัดนะครับส่วนที่นครศรีธรรมราชครับก็มีกิจกรรมการรวมกลุ่มคนนะครับแล้วก็มีการติดเชื้อสอบสวนไปเชื่อมโยงได้20รายนะครับกระจายไป3จังหวัดนะครับแล้วก็มีเรื่องของเกี่ยวเนื่องกับงานบวชนะครับ มีความเชื่อมโยงอยู่10รายอยากชี้ให้เห็นว่าตอนนี้เป็นช่วงที่พอมีความชุกชุมมีความชุกของการระบาดอยู่เยอะเนี่ย เราไม่แน่ใจได้เลยว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวหรือพื้นที่ที่เราไปเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงอยู่การป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดนะครับให้คำแนะนำดูแลคนในครอบครัวให้ดีที่สุดนะครับก็จะเป็นทางเลือกที่ควรปฏิบัติอย่างยิ่งนะครับ ยังมีข้อมูลน่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งนะครับตรงนี้คือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนนะครับซึ่งก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้เราเห็นภาพชัดว่าการเสนอมาตรการก็คงจะมีส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับในเรื่องของโรงเรียนนะครับซึ่งในเรื่องของมาตรการที่เสนอศบคใหญ่จะมีการแถลงในช่วงบ่ายวันนี้นะครับบ่าย 4 โมงนะครับโดยทางศบคนะครับแต่ข้อมูลเราจะเห็นว่ากลุ่มก้อนที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนนะครับกาญจนบุรีเนี่ยมีจำนวนผู้ติดเชื้อ 28 รายนะครับกรณีที่สมุทรปราการเนี่ยมี3 รายที่กระบี่มี4 รายนะครับจันทบุรีมี2 รายและก็ชลบุรีมี7 รายนะครับ ครับหลังจากภาพสถานการณ์เรามาดูยอดของการฉีดวัคซีนนะครับ การฉีดของเมื่อวานยอดรวม 4,724 โดสนะครับและก็ภาพรวมของการฉีด 586,032 โดสนะครับใน 77 จังหวัดนะครับ และก็อยู่ในความสนใจอยู่โดยตลอดนะครับว่าการฉีดที่ผ่านมาเนี่ยฉีดไปในกลุ่มไหนบ้างและก็ประชาชนทั่วไปนะครับจะได้ฉีดเมื่อไหร่นะครับในส่วนของการกระจายถ้าเราจะเห็นภาพที่ชัดเจนนะครับดูเข็มที่1นะครับว่ามีการฉีดกลุ่มไหนได้บ้างต้องบอกว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราสู้กับการระบาดในภาวะฉุกเฉินนะครับวัคซีนก็เป็นวัคซีนที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ในภาวะฉุกเฉินนะครับและ ในส่วนสำคัญที่สุดนะครับในช่วงที่เราได้วัคซีนมาน้อยๆเราก็เน้นที่บุคลากรการแพทย์บุคลากรเจ้าหน้าที่ต้องเกี่ยวข้องกับการดูแลจัดการความเป็นอยู่หรือว่าสัมผัสกับผู้คนนะครับเพราะว่าเหมือนเราจะดับไฟใช่ไหมครับพนักงานดับเพลิงก็ต้องมีอาวุธมีอุปกรณ์ที่จะป้องกันตัวเองให้ดีนะครับเพื่อที่จะได้ ทำหน้าที่ให้เต็มที่ป้องกันคนอื่นให้ไม่ต้องได้รับโทษรับภัยอะไรขึ้นมานะครับ บุคลากรสาธารณสุขฉีดไปก็คิดเป็น 40% ของทั้งหมดนะครับเจ้าหน้าที่อื่นนะครับด่านหน้านะครับ 9.69% นะครับผู้สูงอายุอยู่ที่ 5% นะครับแล้วก็ ผู้มีโรคประจำตัว 4% นะครับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงก็ 40% นะครับอันนี้ก็คงเป็นภาพรวมที่ให้เห็นส่วนคำถามที่ว่าประชาชนทั่วไปจะได้ฉีดเมื่อไหร่นะครับต้องเรียนว่าในช่วงที่เราจะได้รับวัคซีนมาในปริมาณมากนะครับก็จะเป็นในเดือนมิถุนายนนะครับตอนนั้นเราจะได้6ล้านโดสที่ผ่านมาเราได้ 200,000 800,000 1 ล้านนะครับ ก็มีการฉีดตามเป้าหมายนะครับแล้วก็เรียกว่าจำนวนอาจจะดูไม่เยอะเพราะว่าเรามีวัคซีนในจำนวนจำกัดนะครับไม่ได้ล่าช้าเลยแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นข้อถามในเรื่องของประชาชนทั่วไปจะได้ฉีดเมื่อไหร่เราจะเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับเริ่มในเดือนมิถุนายนล็อตนั้น6ล้านโดสนะครับเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีล็อต10ล้านโดสนะครับก็จะยิ่งเพิ่มจำนวนทวีขึ้นไปได้อีกนะครับแล้วก็ต้องเรียนครับว่าจำนวนวัคซีนที่ได้มามันไม่ใช่สิ่งที่อยากได้วันนี้ โทรไปสั่งแจ้งไปสั่งมาแล้วจะได้นะครับเป็นการเตรียมแผนเจรจาล่วงหน้ามาตั้งแต่วัคซีนยังวิจัยไม่สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งตอนนั้นมีวัคซีนอยู่ในระหว่างการวิจัยทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้น ทุกวันนี้ใครสนใจประเทศไหนสนใจอยากจะได้วัคซีนนะครับล้วนแต่ต้องรอนะครับอาจจะรอไปถึงปีหน้าแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ ครับในสถานการณ์ตอนนี้ต้องเรียกว่าการติดเชื้อยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับตามที่ผมเรียนครับมาตรการที่เราประกาศออกไปถ้าพี่น้องประชาชน หน่วยงานสถาบันต่างๆมีการดำเนินการได้เต็มที่เราจะเห็นผลที่ชัดเจนประมาณ 1-2 สัปดาห์ถัดไปนะครับแล้วก็ในวันนี้จะมีการนำเสนอสู่ศบคใหญ่นะครับแล้วก็จะมีการแถลงว่ามาตรการโดยสรุปนั้นจะเป็นอย่างไรแต่ก่อนที่มาตรการจะออกเราก็คงจะเห็นข่าวนะครับว่ามีสมาคมนะครับผู้ประกอบการต่างๆนะครับองค์กรต่างๆที่ประกาศจะจำกัดเวลานะครับแล้วก็มีความเข้มงวดในมาตรการก็ต้องขอขอบคุณนะครับในความร่วมมือของหน่วยงานองค์กรเหล่านั้นนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนด้วยครับที่เราเห็นว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ไม่ได้มีการ ในเรื่องของการกำหนดให้หยุดการเดินทางแต่เป็นข้อแนะนำนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนหลายส่วนที่ประเมินแล้วว่าการเดินทางนั้นสามารถจะเลื่อนได้สามารถจัดการได้ไม่ได้จำเป็นเร่งด่วนก็มีการ คืนบัตรคืนตั๋วนะครับลดการเดินทางลดการสัมผัสลดการรวมตัวอาจจะมีบางจุดบางส่วนที่จะเห็นเป็นภาพในคลิปบ้างในโซเชียลมีเดียบ้างที่มีความเสี่ยงก็จะมีการจับตามองและก็ดูสถานการณ์กันอย่างเต็มที่ควบคุมโรคให้ดีที่สุดครับขอจบการรายงานครับ
ครับขอบคุณอาจารย์เฉวตสรรนะครับดูจากรายงานในวันนี้แล้วคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ในประเทศไทยเองนะครับรวมไปจนถึงสถานการณ์ทั่วโลกซึ่งขณะนี้ทั่วโลกเริ่มชูดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวเลขขึ้นไปที่วันละประมาณ 800,000 คนต่อวันโดยเฉพาะประเทศอินเดียประเทศเดียวนี่นะครับ 200,000 คนเข้าไปแล้วนะครับต่อวันนะครับ วันนี้เรามีประเด็นคำถามที่สำคัญครับจากสื่อมวลชนเริ่มที่คำถามแรกครับว่า ขณะนี้ มีพฤติกรรมของผู้ที่ มีการดูแลรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามบางที่นะครับมีรายงานข่าวครับว่ามีการจับกลุ่มกันทำกิจกรรมที่ใกล้ชิดกันมากนะครับบางครั้งไม่มีการสวมหน้ากากอยู่ภายในโรงพยาบาลสนามประเด็นนี้นะครับสำหรับผู้ที่มีการอยู่ในโรงพยาบาลสนามควรจะมีข้อปฏิบัติอย่างไรสามารถที่จะมารวมกลุ่มกันทำกิจกรรมต่างๆแบบใกล้ชิดได้หรือไม่ครับ
ขอบคุณครับเป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในโรงพยาบาลสนามเนี่ยนะครับจะเป็นการ เอาคนที่มีการวินิจฉัยว่าพบการติดเชื้อแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความกังวลว่าคนที่เข้าไปแล้วจะไปรับเชื้อจากคนอื่นเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดนะครับ การที่เข้าไปเนี่ยเราพยายามจะให้มีระยะห่างนะครับพอสมควรนะครับแล้วก็ มีการดูแลแล้วก็ในโรงพยาบาลสนามเนี่ยก็มักจะเป็นคนที่ไม่มีอาการหรืออาการเพียงเล็กน้อยไม่ได้สามารถไม่ใช่มีลักษณะที่ไอที่จะฟุ้งกระจายได้เยอะนะครับเสร็จแล้วคราวนี้ในเรื่องของที่จะมีกิจกรรมร่วมกันจริงๆเนี่ยนะครับก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับถ้าหากว่ามีความคลุกคลีกัน มากเกินไปในระดับของปริมาณเชื้ออะไรต่างๆนี่ก็เรียกว่าอาจจะมีการฟุ้งกระจายเพิ่มขึ้นนะครับก็ไม่ควรครับก็ควรที่จะรักษาระยะห่างแล้วก็การสวมหน้ากากเป็นระยะห่างนี่ก็ควรที่จะถือปฏิบัติด้วยครับ
ครับ มีคำถามต่อเนื่องจากทางสื่อมวลชนครับว่าสาเหตุหนึ่งที่พี่น้องประชาชนบางส่วนนะครับ มีความกังวลไม่อยากจะเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลสนามในกรณีที่ตัวเองติดเชื้อ มีความเป็นไปได้เพียงใดครับที่เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลสนามแล้วถึงแม้ว่าจะไม่มีอาการจะมีการแลกเปลี่ยนเชื้อกันอาจจะทำให้เกิดอาการขึ้นมาหรือมีภาวะแทรกซ้อนอะไรหรือไม่ครับ
ครับในธรรมชาติของโรคเนี่ยเราดูกันเป็นวันต่อวันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในมาตรฐานของโรงพยาบาลสนามนะครับก็จะมีการติดตามอาการอย่างดีนะครับว่าถ้าในกรณีที่อาการเปลี่ยนแปลงนะครับมีความน่ากังวลที่อาจจะอาการมากขึ้นมีความเสี่ยงที่จะฟุ้งกระจายเชื้ออย่างเช่นจากเดิมทีเดียวไม่ไอเริ่มจะมีไออย่างนี้นะครับก็จะมีการประเมินอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องให้ไปอยู่ในโรงพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการดูแลก็มีการจัดมาตรฐานให้แต่ละที่ให้ดำเนินการอยู่แล้วก็ไม่น่ากังวลแต่อย่างใดครับขอให้มีความเชื่อมั่นครับ
ครับคำถามต่อไปเป็นคำถามจากทางบ้านครับว่าหลังจากที่มีการกักตัวนะครับครบ 14 วันในกลุ่มที่สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับหลังจากครบ 14 วันแล้ว มีการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับในระหว่างที่มีการกักตัว 14 วันหลังจากนั้นยังต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิด -19 อีกหรือไม่ครับ
ครับตรงนี้ชัดเจนครับไม่ต้องตรวจซ้ำครับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ จะเมื่อเวลาที่มีการสอบสวนเนี่ยจะมีการแยกกลุ่มนะครับว่าเป็นสัมผัสเสี่ยงสูงหรือเสี่ยงต่ำนะครับสัมผัสเสี่ยงสูงจะมีเรื่องของการกักตัวแล้วก็การตรวจเนี่ยเร็วที่สุดเมื่อเจอนะครับ1ครั้งนะครับซึ่งก็จะเป็นการช่วยทำให้ มีความชัดเจนว่าณทันทีที่เจอตรวจมาแล้วเนี่ยถ้าหากไม่มีเชื้อ วันก่อนหน้านั้นก็ไม่น่าจะมีการแพร่หาผู้สัมผัสคนอื่นๆนะครับก็จะคลายความกังวลใจนะครับ แล้วก็ยังกักตัวต่อและประมาณ7วันหลังจากนั้นตรวจครั้งที่2นะครับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจึงถูกตรวจไปแล้ว2ครั้งนะครับตอนที่ ถ้าหากว่ายังเนกาทีฟอยู่ทั้ง2ครั้งแล้วก็กักตัวไปครบ14วันก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไปตรวจซ้ำแต่อย่างใดครับแล้วก็ตรงนั้นจะดูมีความสำคัญในเรื่องของการดูอาการถ้าหากว่า มาวันท้ายๆมีอาการผิดปกติมีอาการทางเดินหายใจนะครับ ในส่วนนี้รายงานต่อเจ้าหน้าที่นะครับก็จะมีการพิจารณาเฉพาะกรณีแบบนั้นนะครับซึ่งจะได้มีการตรวจเพิ่มเติมครับผม
ครับในวันนี้ก็ไม่มีประเด็นคำถามเพิ่มเติมนะครับอาจารย์เฉวตสรรมีประเด็นอะไรที่จะทิ้งท้ายฝากให้กับพี่น้องประชาชนทางบ้านบ้างครับ
ครับ ขอบคุณครับสถานการณ์ของเราต้องเรียกว่ายังเป็นตัวเลขขาขึ้นอยู่นะครับแต่คำว่าตัวเลขขาขึ้น ตรงนี้จะไปชะลอเมื่อไหร่เรามีมาตรการที่ชัดเจนนะครับในช่วงก่อนสงกรานต์นะครับอย่างที่ผมเรียนครับประมาณ 1-2 สัปดาห์ถ้าหากมาตรการทุกส่วนนะครับดำเนินการไปด้วยดีนะครับก็จะเห็นการ คงตัวของยอดผู้ป่วยแล้วก็จะเริ่มมีการลดลงนะครับแต่ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นการประเมินทางทฤษฎีนะครับเพราะว่าในชีวิตจริงถ้าหากว่ามีปัจจัยอื่นที่เข้ามากระทบมาเกี่ยวข้อง ก็อาจจะทำให้การคาดการณ์อาจจะแตกต่างไปจากนี้นะครับขอให้พี่น้องทุกคนมีความอดทนนะครับเราอยากจะเห็นบรรยากาศที่ผ่อนคลายเราได้เดินทาง ในช่วงเทศกาลนะครับไม่ได้มีการห้ามการเดินทางแต่หลายส่วนที่มีความจำเป็นหรือว่ามีการวางแผนแล้วเดินทางไปแล้วก็มีการดูแลป้องกันเป็นอย่างดีส่วนนั้นก็ไม่น่าจะต้องกังวลนะครับแล้วก็เราก็ยังติดตามข้อมูลต่อเนื่องหากมีข้อสงสัยนะครับในรายละเอียดประการใดเกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของอาการนะครับก็โทรสายด่วนกรมควบคุมโรค1422ครับ
ครับในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์เฉวตสรรนามวาดรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินจากกรมควบคุมโรคครับ สำหรับในวันนี้นะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่เข้ามาทีหลังนะครับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับที่มีรายงานในวันนี้ ทั้งหมด 1,582 รายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิต ทำให้ยอดสะสมนะครับเพิ่มขึ้นไปเกือบจะถึง 40,000 รายแล้วนะครับในวันนี้ และขณะนี้มีผู้ที่กำลังรักษาตัวนะครับที่มีอาการหนักอยู่ประมาณ 16 รายครับจากจำนวนที่กำลังรักษาอยู่ในสถานพยาบาลทั้งสิ้น 1461 รายและจังหวัดที่มีตัวเลข 3 หลักขึ้นไปนะครับเกิน 100 ขึ้นไปในขณะนี้มีกทม.ชลบุรีเชียงใหม่และประจวบครับ และสำหรับผู้ที่มีการติดเชื้อโควิด -19 ในขณะนี้นะครับแต่ยังไม่ได้รับการติดต่อหรือมารับเพื่อให้ไปพักอยู่ที่โรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนามหรือ Hospital นะครับมีข้อควรปฏิบัติด้วยกันอยู่ 6 ข้อสำหรับผู้ที่ติดเชื้อขณะนี้และอยู่ที่บ้านนะครับดังต่อไปนี้ครับอันที่ 1 ก็คือท่านจะต้องหยุดงานนะครับหยุดเรียนและอยู่ที่บ้านนะครับไม่ออกไปนอกเคหสถานที่อย่างเด็ดขาดครับเพราะท่านมีการติดเชื้ออยู่ในขณะนี้ อันที่ 2 ก็คือท่านจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับไม่ไปพบปะคนอื่นอย่างเด็ดขาดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวหรือเด็กเล็กหรือสตรีมีครรภ์นะครับข้อที่ 3 ก็คือท่านต้องสังเกตตัวเองครับว่ามีอาการอะไรไหมควรจะมีการวัดไข้ทุกวันครับถ้ามีไข้เกิน 37.5 องศาร่วมกับมีอาการไอหรือหอบนั่นหมายถึงว่าท่านอาจจะมีอาการของปอดอักเสบอันนี้เร่งด่วนจะต้องรีบติดต่อนะครับไปที่หมายเลข 1668 1669 1330 หรือ 1422 นะครับเพื่อที่จะได้มีการประสานนำรถจากหน่วยบริการมารับท่านไปรักษาที่โรงพยาบาลทันทีนะครับข้อที่ 4 ในแต่ละวันเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือท่านจะต้องรวบรวมขยะหรือหน้ากากอนามัยที่ท่านใช้แล้วซึ่งมีการติดเชื้ออยู่ในนั้นแหละครับไว้ในถุงขยะที่มีการแยกไว้ต่างหาก ก่อนทิ้งครับควรจะมีการใส่น้ำยาฟอกขาว2ฝาก่อนใส่ในถุงอีกชั้นครับ ปิดปากถุงให้สนิทครับก่อนที่จะนำไปทิ้ง การใช้น้ำยาฟอกขาวที่จะทำลายเชื้อโรคได้เพื่อไม่ป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดต่อไปนะครับข้อที่5ก็คือแนะนำให้ทุกท่านที่มีการติดเชื้อแล้วท่านควรจะต้องดูแลตัวเองรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอครับและหากิจกรรมผ่อนคลายเพราะท่านอยู่คนเดียวนะครับอย่าให้เกิดภาวะเครียดนะครับเป็นการลดความเครียดครับอันนี้คือข้อแนะนำด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงสาธารณสุขครับและช่วงท้ายครับมีข่าวประชาสัมพันธ์ครับกรณีที่มีการโพสต์คำแนะนำที่ระบุว่าจากรายงานผลการศึกษาวิจัยชิ้นใหม่ของคณะนักวิทยาศาสตร์นานาชาตินะครับกล่าวว่าน้ำยาบ้วนปากอาจจะมีประสิทธิภาพป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยการนำทำลายเชื้อไวรัสก่อนที่มันจะเข้าสู่เซลล์ร่างกายของมนุษย์นั้นนะครับทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้มีการตรวจสอบข้อมูลครับชี้แจงว่าน้ำยาบ้วนปากถูกผลิตให้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้มีกลิ่นปากนะครับอาจจะมีน้ำยาบ้วนปากบางชนิดที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ซึ่งมีความเข้มข้นไม่ถึง 20% นะครับ อย่างไรก็ตามครับขนาดนั้นไม่มีผลในการที่จะฆ่าเชื้อโรคหรือป้องกันเชื้อโรคได้นะครับอันนี้ก็ขอชี้แจง วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการสวมหน้ากากอนามัย ให้ได้ 100% โดยเฉพาะเมื่อเข้ามาสู่ในที่สาธารณะหมั่นล้างมือนะครับเว้นระยะห่างแล้วก็ทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วมนะครับภายในบ้านหรือในที่ทำงานอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ถ้ากรณีมีข่าวปลอมข่าวเฟกใดๆนะครับอย่าได้หลงเชื่อข้อมูลนั้นขอความร่วมมือไม่แชร์ต่อและควรจะมีการแจ้งนะครับข้อมูลมาที่กระทรวงสาธารณสุขหรือสำนักงานสาธารณสุขนะครับหรือหน่วยงานของรัฐต่างๆนะครับ สำหรับ ในวันนี้ก็ต้องมีการติดตามกันต่อไปครับว่าจะมีการแถลงการนะครับจากทางสบคหรือไม่ว่าจะมีนโยบายหรือมีมาตรการใดๆออกมานะครับในวันนี้นะครับก็ขอพี่น้องประชาชนติดตามข่าวสารกันต่อไปในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณล่ามภาษามือครับจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จากจังหวัดนนทบุรีครับสำหรับการสื่อสารเพื่อผู้พิการทางการได้ยินครับคุณนุชรินทร์รัญวิทย์และคุณมนภัสบัณฑิตนะครับซึ่งเป็นล่ามภาษามือในวันนี้นะครับ แล้วในวันนี้นะครับก่อนที่เราจะจากกันเราจะทิ้งท้ายวิดีโอคลิปวัคซีนโควิดที่ใช้อยู่มีประสิทธิภาพสูงครับโดยกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับในวันนี้ผมนายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชราโฆษกกรมอนามัยผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมสุขภาพนะครับขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้สามารถติดตามรายการของเรานะครับในวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปนะครับทางศูนย์แถลงข่าวโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาผ่านทาง Facebook ของกระทรวงสาธารณสุขหรือผ่านทางกรมควบคุมโรคนะครับรวมไปจนถึงผ่านทางช่อง NBT นะครับมีการถ่ายทอดสดทุกวันครับในช่วงนี้ครับและในวันนี้ครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ความมั่นใจส่วนนี้นะครับกระทรวงสาธารณสุขดำเนินการอยู่บนพื้นฐานความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นนะครับ ผมขออนุญาตนำเรียนข้อมูลที่เป็นข้อ